ค่ำคืนแบบนี้เสียงดัง ๆ แบบนี้นั่น ข้างหลังมีชิงช้าสวรรค์ด้วย เราอยู่ที่
ที่เซวันโก
อ่าเราอยู่ที่เซเว่นโกอีกแล้วนะ
ตลาดเซวันโก
ตลาดเซเว่นโกแล้ววันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ปะ
ใช
คนเยอะมากแต่เราโชคดีที่เราได้ที่จอดใกล้นะเอ่อวันนี้กิจกรรมของเรามาอีกแล้วนะครับ
่
เราจะอะไรนะ
จะ
สูง
สุ่มตัวอักษร
อ่าเราจะสุ่มตัวอักษรแล้วเราจะไปซื้อของกินที่มีตัวอักษรนั้นกัน
ครั้งที่แล้วสุ่มสี
อย่างเช่น อย่างเช่นกอไก่ซื้ออะไร โอ้ง่ายเลย ไก่ทอด
ไก่ไก่ทอด
อ่า
คือไม่จำเป็นต้องเป็นพยัญชนะขึ้นต้นก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องตัวแรกก็ได้
ก็
ใช่
ข้างในก็ได้
คือให้มีส่วนในในในเชื่อหา
ใช่ อ่ะโอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน
อันนี้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ
คนแรก กดให้ใคร อันนาก่อนเลยดีกว่า
อ่ะให้แม่ก่อนได้ไหม
อ่า แล้วก็เอามาให้
อ่ะแม่ แม่ไม่ต้องมากดลูก
อ่ะ เอามาดูด้วย
แม่ไม่กดกดลูก
อ่ะ
หันจอมาดูด้วย
อันนี้นะเริ่มคนแรกดีกว่า
โอเค อันนาก่อนนะ
อ้าวไม่อยากกินตัวอะไร
โอ้แล้วคู่ก่อนนะ
ตัวอะไรครับ
ไหนอะดูหน่อย
ตัวอะไรครับ
โอ้ย
ได้ปอปลา
ปอปลาคืออะไร
โอ้ยปอปลาหมูทอดปังปัง
เฮ้ยได้
ว้า
อยากได้พอดีเลย
เออ หมูทอดปังๆ
อ่ะพ่ออยากได้ปอปลาได้ปอปลาจริงด้วย
อ่า อ่ะ ต่อไป
เอาแล้วทำไมอะ
แม่แม่ต่อไปจ้าแม่
แล้วทำไม
ต่อไป ต่อไป
อ่ะ
อ่ะ
เริ่ม
หมุนหมุน
เอาลงมา
อ่า ตาคุณแม่แล้ว
ก่อนหมุนใช่ไหม
อันนี้ตาแม่
วันนี้อันดาอยากกินหมูทอดปังๆนะ
แม่อันนี้นาหมุนให้แม่นะนาหมุนให้แม่จะได้เห็น
อ่ะของคุณแม่ของคุณแม่ โชว์ด้วยนะ
เออ
จะได้เห็นว่าได้ตัวอะไร ตัวอะไรครับ
ถอถุง
ถอถุงคืออะไร ถอถุง
ยากแล้วว่า
ถอถุงนี่นึง
เออถอถุงจริงนะ อ่ะ ต่อไปกดให้พ่อหน่อย
นี่ มองคอมีโถถูเหรอ
โอเคฮะ
เออ
เราจะไม่กำจัดนะคะ
อันนี้ของพ่อของพ่อของพ่อนะ
ขนมถังแตกไง
เออ ได้ได้
ฟอฟัน
for fun for fun for fun กินอะไรดีครับ
ฟิชเชอร์
for fun
ฟิชเชอร์เมย์แล้วกันนะ
fisherman
เย้เราชอบที่สุด
มี มี fisherman อยู่ในรถ
อะไรอยากกินมู
นี่
อันนาได้ตรงอันนา
โร่ปังปังบอดี
fisherman
ได้ตรงที่อยากได้คนเดียวเลย
เออ
อันนากดยังไง
ถอถุงไม่เป็นไร เราซื้ออย่างอื่นได้ แต่ต้องมีอย่างหนึ่งที่มีตัวอักษรเมื่อกี้นี้ โอเคไหมเอ่อปอปลาถอถุงแล้วก็ฟอฟัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปเดินตลาดกันเลยอ่าเดินเข้ามาในตลาดแล้ว นี่
อ่ะดีจ้าดีจ้า
นี่คือโซนที่จอดรถเราเมื่อกี้นี้อยู่ข้างหลังตรงนี้ และนี่ชิงช้าสวรรค์ ตรงมีมีมีธีมเหมือนงานวัดเนอะลูกเนอะ
ค่ะ
โอเคปะอ่า เดี๋ยวเราจะไปโซนของกิน อ่า ถ้าใครเคยมาก็ตรงลานจอดรถมันจะเป็นอะไรนะ พวกร้านขายของแบบ ของใช้เสื้อผ้าตุ๊กตาอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ใช่ปะอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนของกินกันนะครับ อ่า
โชคดีสุดๆเลย
โอ้ยหมูทอดปังปังโอเคไหม ป่ะของอันนาชัดเจนแน่เลยปอปลาของแม่ถอถุงของของพ่อฟอ
ฟอ
ถังหู
ฟัน
ฟัน
ลูกไง
เออ คุณแม่ต้องกินถังหูลู่
อ่าทางลูก
ฟอฟันช่วยคิดฟอฟันหน่อยดีอะไรดีอะ เออ
อะไรดี
เฟี้ยวฟ้าวอะไรมีเฟี้ยวฟ้าวไหม นะไปไปดูฟอฟันก่อน หมูทอดปังๆอยู่โซนนู้นเนอะที่เดิมเนอะไป
อ่ะ
แล้ว อ่ะ พ่อเจอฟอฟันแล้วครับ ฟอฟันคืออะไร
พอไป
ปลาดุกอะไรปลาดุก ฟู
ขอน้ำมีเหมือนกันป้า
เออยำปลาดุกฟู พ่อซื้อยำปลาดุกฟูดีกว่าพ่อได้ฟอฟันแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้ฟอฟันเฉยเลยครับ นี่ เอาชุดหนึ่งครับ ปลาดุกฟู นี่ฝากซื้อหน่อย เอาไหม ขอบคุณครับได้แล้วครับปลาดุกฟูครับฟอฟันฟอฟันเย่นานดูโชว์ปลาดุกฟูของพ่อหน่อยครับนี่ภารกิจพ่อเสร็จแล้วครับ
ให้พ่อเสร็จคนแรกเลย
อ่า เดี๋ยวเราเดินตามมันนาไป
จี ดี แปดสามโซนเก่านู่นเราอยู่โซนเก่านู้น
จีดีอยู่โซนเก่าอ่ะคุณแม่จะซื้ออะไรนะ
มีพวกมัง
มีพุกนะ ป่าป่าเราไปตามหามีพุกกัน
แต่ว่าอยู่ไหน
อืมคุณแม่ได้ถอถุงแล้วครับ ปอเปียะทอดถอถุงอยู่ไหนนี่ถอถุงอยู่นี่ ถุงทอง
ถุงซอง
อืมใช้ถอถุงไหม ใช่นะนี่ภารกิจคุณแม่เสร็จแล้วสี่ชิ้นสี่สิบบาท คุณแม่สแกนจ่าย นี่ ถุงทองขนมถุงทองนะอนาดูดิ มันเป็นจะถุงถุงไงปะมันเป็นถุงถุง น่ากินมากเลย อ่ะตอนนี้เราจะไปโซนโซนเดิมใช่ปะไปซื้ออะไรลูก
ไปที่หมูทอดปังปัง
อ่าหมูทอดปังปังของคุณพ่อได้แล้วแต่ของคุณแม่ยังไม่ได้นะ ของคุณแม่ยังไม่ได้อันนี้เป็นคุณแม่อยากกินเฉยๆเฮ้ยคุณแม่ได้ยัง
ได้แล้วไม่เอา
เออได้แล้วดิ เออถุงทองไปไปของอนนากันก็คือหมูทอดปังปังกันปะร้านไหนนะ นั่นปะหมูทอดปังปังนั่นปะ ป้ายดำๆนะปะลูก ใช่ไหม นี่เจอแล้วร้านของอันนา หมูทอดปังปังคิวไม่เยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คิวไม่เยอะเท่าไหร่ ไปไปเจอไหน
หมูทอดปัง
นี่ หมูทอดปังปัง
ใช่ไหมปอปลาสองตัวเลยอ่ะนา
มีปอปลาปะ ปอปอปลาอยู่ตรงไหน
อานาปอปลาสองตัว
ปอปลาอยู่ตรงไหนลูก อ๋อปังปังเฮ้ภารกิจเราสำเร็จนะวันนี้
แต่ว่า ชนะเลยนะปอปลาสอง
เออ
หาอีกอนาซื้อสองอย่าง
จะได้ชนะ
ซื้อสองอย่างเหรอ ก็อันนี้อย่างหนึ่งแล้วไง เนี่ย เดี๋ยวเอาอีก
เอาปลาปลา
เอาปอปลาอีกเหรออ่ะโอเคเราไปหาปอปลา นี่หมูทอดปังปังแม่ต่อแถว นี่นะครับร้านหมูทอดปังปังของมันนะ อันนะครับ อันนะครับ มีคุกเมืองคอนคุณแม่แวะซื้อหมี่ไก่ฉีก นี่ มีคุกเมืองคอนอะไรนะ
แม่ตัวอะไรเราจะไม่ได้
แม่ถอถุงไงนี่แม่ซื้ออันนี้มาแล้ว ถังทองเอ้ยถุงทองขนมถุงทองแต่ว่าอันนี้คือแม่อยากกิน แม่อยากกินหมี่คุก นี่ หมี่ไก่ฉีก อ่านี่คุณแม่กำลังสั่ง คุณแม่บอกร้านนี้อร่อยมาก นี
แม่รอ่ยิ้ม
สามปอเลยนะ
อะไรนะ
ปังปังเป๊ป
เออใช่
คุณพ่อได้แค่ฟูเราได้แค่ถุง
ขนมปังปัง แล้วก็ อะไรนะนี่เป๊ปซี่
ปังปังเป๊ป
อุ้ยอยากแก่แล้วอ่ะ
<laughs> อ่ะเอาแกะหลอดให้น้องอนนาหน่อย
กินเลย
อ่า กินเป๊ปซี่อยู่นะปอปลาตัวที่สามของอนนาใช่ปะเป็นไงบ้างแซ่บไหม
อร่อย อ้าว
เล่นใจ กี่บาทแค่นึง
ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวที่รถกันโอเคไหมภารกิจเราสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะไปเลยงานวัดนะ
นานนำ
นี่ในนี้มีปลาโป่งแบบยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นเป็นอะไรนะลูกชิงช้าสวรรค์ยาวไปตรงนู้นเลยนะธีมงานวัด อ่าฝั่งนี้ก็ยังเป็นแบบของใช้ตุ๊กตาเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะฝั่งนู้นจะเป็นของกิน ของกินอ่า โอเคแล้วตอนนี้เราก็ทำภารกิจแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันที่รถนิดหนึ่งนะ อ่าถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับใครมาเที่ยวแล้วเจออะไรสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังด้วยนะ เรากลับมาในรถอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะตอนนี้คือท้ายคลิปแล้วเราจะมาสรุปกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะอันนี้คุณแม่ซื้ออะไรมาหมี่คลุกเมืองคอนแม่บอกอร่อยมากแต่ว่าไม่ใช่ภารกิจของเรานะ
นี
ภารกิจของเราเดี๋ยวทบทวนกันก่อน
่
อันนาคนแรกได้ตัวอะไรนะ
ได้หมูทอดปังๆและ
เออได้ปอปลาปอปลาอันนาได้ปอปลามาไหม
ได้
ได้อะไรมาบ้าง
สามตัวเลย
อะไรบ้าง
หมูทอดปังปังสองตัว
หมู
แล้วก็แป๊บซี่
ปังปังเป๊ปซี่แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะปอเปี๊ยะปะ
เออปอเปี๊ยะด้วยเนี่ยนะ
ปอเปี๊ยะด้วย
เออใช่
สี่
ใช่
นาห้าเลยป่ะปอเปี๊ยะ
ปอปลาหาง่ายมาก
บอกเปียเออ
หมูทอดปังปังปอเปี๊ยะแล้วก็เป๊ปซี่
อุ้ยนะห้าปอ
ของคุณแม่ที่แบบหายากก็คืออะไรนะ ถอถอถอถุงแต่เราก็เดินไปเจอขนม
ดอง
ถุงทองร้านเดียวกับร้านปอเปี๊ยะนะก็คือสำเร็จเหมือนกันนี่ขนมถุงทอง
แต่เจอแบบ
แล้วก็อะไรคะ
ทับหัวลูก
ของพ่อได้ตัวอะไรนะลืมไปแล้ว
ฟอฟาน
ฟอฟันเออฟอฟันพ่อได้
มาดูคู่
ยำปลาดุกฟูคนแรกเลยนี่ยำปลาดุกฟูจริงๆตอนแรกคิดไม่ออกแต่พอเดินไปฟอฟันเยอะเหมือนกันนะมีอะไรบ้าง
มีวาฟเฟิล
มีวัฟเฟิลด้วยแล้วก็มีชื่อร้านที่เป็นฟอฟันได้ไหม
อืม
ได้ไหม อ่าก็วันนี้ซื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ สรุปว่าภารกิจซื้อของกินตามตัวอักษรที่เราสุ่มได้สำเร็จไหม
สำเร็
อ่าสำเร็จนะครับนะก็ฝากทุกคนอ่าติดตามช่องน้องอนนาด้วยนะนะใครจะเอากิจกรรมนี้ไปเล่นได้ไหม
จ ได้
ได้นะโอ้แต่จะเหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยนะต้องเดินตามหานะโอเคภารกิจสำเร็จแล้วฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องอนนาด้วยนะเรากลับบ้านไปกินข้าวกันก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย